สำหรับต่อไปนี้ ก็จะขอนำข้อวัดปฏิบัติ ตามที่ได้รับคำแนะนำจากครูบาอาจารย์สอนมา ในสมัยที่ผมปฏิบัติ จะเป็นธุดงค์หรือไม่ธุดงค์ก็เหมือนกัน หมายถึงว่าพระของเราทุกองค์ต้องมีการปฏิบัติอย่างนี้เสมอกัน แล้วก็เมื่อท่านฟังแล้วก็จะรู้สึกว่าอย่าหนักใจเกินไป เพราะบางที ท่านทั้งหลายเห็นผมแนะนำในการปฏิบัติ ว่าหนึ่งต้องทรงพรหมวิหารสี่ให้ครบถ้วน สองต้องมีอิทธิบาทสี่ให้ครบถ้วน สามต้องมีจรณะห้าให้ครบสิบห้าให้ครบถ้วน สี่ต้องมีบารมีสิบให้ครบถ้วนเป็นประจำในใจ บางท่านที่เข้ามาก็คิดว่าโอ้โหนี่มันหนักอย่างนี้เชียวหรือ แต่ความจริงการปฏิบัติอย่างนี้ผมได้รับการฝึกมาก่อน นับตั้งแต่ก่อนที่จะเข้ามาอุปสมบทบรรพชา หลวงพ่อปานได้ให้สัญญาไว้ว่าถ้าเวลาที่จะเข้ามาบวชในพระพุทธศาสนา เธอจะต้องทรงอารมณ์อย่างนี้ได้เป็นปกติจึงจะให้บวช แล้วก็ข้อหนึ่งที่ทรงอารมณ์ไว้ในใจ ให้เป็นปกติ ก็ตามที่ผมพูดบอกว่านิพพานัสสะสัจฉิกิริยายะเอตังกาสาวังคเหตวา จึงแปลเป็นใจความว่าข้าพเจ้าขอรับผ้ากาสาวพัดเพื่อให้แจ้งเพื่อทำให้แจ้งสิ่งพระนิพพาน นี่อารมณ์นี้ต้องจะตั้งอยู่ในใจทุกวาระจิต เป็นว่าอาการทั้งหมดคือหนึ่งพรหมวิหารสี่ สองอิทธิบาท สามจรณะสิบห้า สี่บารมีสิบ หก การปรารภพระนิพพาน ทั้งหมดนี้จะให้ว่างจากจิตไม่ได้เลย ต้องให้มีอารมณ์ทรงตัวอยู่เสมอ และก็หลังจากนั้นท่านก็แนะนำ ให้อ่านวิสุทธิมรรค วิสุทธิมรรคทั้งสี่สิบข้อ จำให้ได้ให้หมด แล้วก็รู้วิสุทธิมรรคทั้งสี่สิบข้อทั้งหมด เรียกรู้นิมิต ทั้งสี่สิบข้อทั้งหมดอะไรเกิดขึ้นจะใช้อะไรเมื่อไรก็ได้ ต่อไปหลวงพ่อปานก็แนะนำว่าเรื่องของจริตหกทั้งหมดต้องคอยจับจิตของเราไว้เสมอว่ามันมีจริตอะไรจริตก็ได้แก่อารมณ์ มันมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้นกับจิตของเราต้องใช้กรรมฐานที่เป็นปฏิปักษ์กับอารมณ์นั้นมาใช้ทันที และในขั้นต่อไปก็ ให้ระมัดระวังนิวรณ์ห้าประการ อย่ายอมให้นิวรณ์ห้าประการนี้มันเป็นเจ้าหัวใจ เราจะต้องเป็นเจ้าของนิวรณ์ไม่ใช่นิวรณ์เป็นเจ้าของเรา อันนี้เป็นสำคัญ ไปแล้วก็ต่อไปทุกอิริยาบถ จะต้องทรงคำภาวนาหรือพิจารณาไว้เสมอ หรือว่ากำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไว้ตลอดวัน นี่เป็นคำสั่ง และเป็นคำสั่งเมื่อสั่งแล้วต้องทำได้ด้วย ไม่ใช่สักแต่ว่ารับคำสั่งอย่างเดียว และหลังจากผมบวชแล้วในวันนั้น หลวงพ่อปานก็นำให้เข้าไปอยู่ในป่าช้า การอยู่ในป่าช้าก็อยู่ในกระท่อม ที่เขาเก็บผีแล้วเขาเก็บศพเขาเอาศพไปเผากระท่อมยังเหลืออยู่เราก็อยู่ในกระท่อมนั้น แล้วก็ให้ตั้งใจสมาทานธุดงค์อย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่างตามสมควรที่เราจะพึงปฏิบัติได้ เพื่อทรงความเป็นผู้มีความมักน้อยสันโดษ ขณะที่ท่านนำเข้าไปอยู่ในกระท่อม ท่านก็มีคำสั่ง ว่าเหตุการณ์ใดๆถ้ามันเกิดขึ้น จะเป็นเหตุร้ายแรงขนาดไหนก็ตาม ในเวลากลางคืน ห้ามไปพบผมเด็ดขาด จะพบได้แต่เฉพาะเวลากลางวันเท่านั้น ก่อนจะกลับ ท่านก็มีคำสั่งว่าถ้าคุณ งดการภาวนาเมื่อไหร่ขณะที่ยังตื่นอยู่ผีจะหักคอตายเมื่อนั้น นี่คำสั่งในการปฏิบัติอย่างนี้ท่านทั้งหลายเห็นว่าหนักเกินไปไหม สำหรับท่าน แต่ผมไม่รู้สึกว่ามันหนัก เมื่อได้รับคำสั่งก็รู้สึกว่าของกล้วยๆแบบนี้นะหรือ มาสั่งเรา แต่ถ้าว่าเวลาที่ท่านสั่งท่านก็ถือตามแบบฉบับ ไม่ใช่ถือว่าเป็นของหนักหรือไม่ใช่ถือว่าเป็นของเบา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเราจะต้องมีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราบวชเข้ามาเพื่อพระนิพพาน หรือว่าบวชเพื่อทำความหรือว่าบวชเพื่อทำที่สุดของความทุกข์ หรือว่าบวชเพื่อหาความดับไม่มีเชื้อให้ได้ หรือว่าบวชเพื่อเข้าถึงโมกขธรรมคือทำเป็นเครื่องพ้นจากกิเลส นี่การบวชจริงๆเขาบวชกันแบบนี้ แต่ว่าเห็นว่าเครียดเกินไปผมก็รู้สึกว่าท่านเป็นคนที่น่าสลดใจอย่างยิ่ง ในเมื่อยามปฏิบัติ อันดับแรกท่านสอนให้รู้จักความทุกข์ เรื่องตัวทุกข์เนี่ยเราจะต้องพยายามหาให้พบ เรื่องอารมณ์ฟุ้งซ่านนี่เราไม่ต้องพูดกัน มันจะสร้างขึ้นมามากไม่ได้ในเมื่อเราตั้งใจเฉพาะอารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งโดยเฉพาะ จะเป็นคำภาวนาก็ตามจะเป็นการพิจารณาก็ตามจะเป็นการเพ่งภาพกสิณก็ตาม เมื่อเราใช้อารมณ์ให้ทรงตัวอยู่อารมณ์ฟุ้งซ่านมันซ่านเหมือนกันแต่มันซ่านมากไม่ได้เพราะเราคอยระวัง อันนี้ก็ขอให้ถือเป็นข้อวัดปฏิบัติของบรรดาพวกท่านทั้งหลาย ผมมอบภาระนี้ไว้แก่พวกท่าน เพราะว่าถ้าบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว หากว่าพวกท่านไม่ปฏิบัติตามนี้ก็แสดงว่าสักแต่เพียงว่าบวชเท่านั้น ถ้าเราบวชกันเพียงแต่สักว่าบวช นั่นก็หมายความว่าเราลงทุนซื้อนรกมันจะเกิดประโยชน์อะไร ในการปฏิบัติแบบนี้คำสั่งต่อไปก็คือว่างานคันถธุระทุกอย่าง ถ้ามีขึ้นพวกคุณจะต้องทำด้วย หนึ่งการศึกษาจะต้องศึกษาด้วย รายการที่สองงานก่อสร้างของวัดถ้ามีขึ้นต้องทำด้วย รายการที่สามสิ่งใดที่เป็นของสงฆ์ที่เห็นว่าไม่สมควรจะอยู่ในที่นั้นต้องจัดทำด้วยอย่ารอรับคำสั่งเป็นสำคัญ แล้วสิ่งทั้งหมดนี้พวกเราก็ต้องทำกันจนครบ คำสอนนี่ท่านสอนคราวเดียว ท่านจะไม่ยอม ซ้ำคำสอนหรือว่าสอนซ้ำ ถ้าคำสอนใดถ้าเราไม่เข้าใจต้องไปถามท่าน ว่าข้อนี้ผมยังไม่เข้าใจครับ แต่ว่าเราไม่เข้าใจท่านพร้อมที่จะแนะนำให้ แต่ถ้าเข้าใจแล้วดังปฏิบัติไม่ได้ ท่านถือว่าพวกเราเป็นเปรต แต่เห็นหน้าท่านจะบอกว่าพวกเปรตเดินมาแล้ว ไม่ใช่พระไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เดรัจฉานไม่ใช่อสุรกายเป็นเปรต เพราะอะไรเพราะว่าพวกเปรตนี่เช่นปรัตถตูปชีวีเปรต จะมีชีวิตอยู่ได้เพราะอาศัยชาวบ้านเขาสงเคราะห์คืออุทิศส่วนกุศลให้ นี่พวกเราที่เป็นพระก็เหมือนกันความเป็นอยู่ต้องอาศัยชาวบ้านเป็นสำคัญ คือว่าชาวบ้านเขาต้องให้ข้าวให้น้ำให้อาหารให้การบริโภคให้สถานที่อยู่ ให้ยารักษาโรคให้ที่อาศัย นี่เป็นของชาวบ้านเขาทั้งหมด เราจะมีชีวิตได้ก็เพราะอาศัยชาวบ้านเป็นสำคัญ ถ้าหากว่าเราทำตัวไม่สมควรกับสมณวิสัย ก็มีสภาพเหมือนเปรตคอยขอส่วนบุญกับชาวบ้านเท่านั้น มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ข้อนี้ขอบรรดาท่านทั้งหลายจงจำไว้ นี่ว่ากันถึงอารมณ์ฟุ้งซ่านของจิต มันก็แก้ยากไม่ใช่แก้ง่าย ผมขอแนะนำเป็นพิเศษเพราะว่าในสมัยพวกท่านนี่มีความสบายมาก อุปกรณ์ในการช่วยเหลือมีมากเหลือเกิน มีมากล้นสมัยผมนี่ไม่ได้มีอะไรเลย ไม่ได้มีเครื่องช่วยอะไรเลย การระงับความฟุ้งซ่านของจิตแล้วก็ทำกันได้หลายวิธี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็คุมอารมณ์คือลมหายใจเข้าออกกับคำภาวนาเป็นพื้นฐาน และข้อสำคัญอีกอันหนึ่งคือว่าติรฉานคาถา วาจาที่ปรารภความรักในเพศความรักในวัตถุ วาจาที่ปรารภความร่ำรวยคือความโลภ วาจาที่ปรารภความโกรธความพยาบาท จองล้างจองผลาญซึ่งกันและกัน วาจาปรารภความหลง คือถือว่านั่นเป็นของเรานี่เป็นของเราโน่นเป็นของเรา วาจาประเภทนี้จงอย่าเข้าไปสนใจอย่าเข้าไปมั่วสุมอย่าคุยกันเรื่องนี้ เห็นเขาใครเขาคุยกันเรื่องนี้ถอยออกไปทันที ถ้าโอกาสที่จะถอยไม่มีจับอารมณ์ภาวนาและพิจารณาไว้ โดยพิจารณาคิดว่าคนพวกนี้เกิดมาแล้วเป็นมนุษย์ แต่โอกาสข้างหน้าที่จะตายไปแล้วจะกลับมาเป็นมนุษย์อีกต้องใช้เวลาเป็นแสนกัป เพราะว่ายังมีอารมณ์หมกมุ่นอยู่กับกรรมที่เป็นอกุศล วาจาของบุคคลประเภทนี้เป็นวาจานำทุกข์มาให้เราไม่ต้องการ เราต้องการอย่างเดียวคืออารมณ์ละ คิดอย่างนี้นะ นี่ทั้งหมดนี้จะบันทึกเสียงแล้วก็แจกจ่ายกันไป และจงจดจำเอาไว้ จำแล้วก็ปฏิบัติด้วย สำหรับอารมณ์ฟุ้งเป็นเรื่องธรรมดา การบังคับอารมณ์ฟุ้งมันเป็นเรื่องยุ่ง แต่ได้ว่าถ้าหากว่าท่านปฏิบัติตามอารมณ์ที่กล่าวมาแล้วจริงๆ ไม่มีอะไรยุ่ง ทุกอย่างเอาให้ครบ ทำมันเสียให้ครบใช้อารมณ์ควบคุมให้ครบมันจะไปยุ่งตรงไหน มันไม่มีเวลาให้ฟุ้ง การป้องกันอารมณ์ฟุ้งอย่างของเราแบบวิธีง่ายๆ ก็เปิดเครื่องบันทึกเสียงเบาๆ ถ้าอยู่ห้องร่วมกัน ก็ใช้หูฟัง เครื่องฟังวางใกล้หู เวลานี้ท่านมีอุปกรณ์ช่วยมากสมัยผมไม่มี การเปิดเครื่องบันทึกเสียงฟังคำสอนนี่เป็นของดีที่สุด จิตใจของเราจะอยู่ในอารมณ์นั้นอยู่ตลอดเวลา มันจะฟุ้งบ้างก็ปล่อยมัน มันเรื่องธรรมดาไม่ใช่ปล่อยแล้วเราดึงมันไม่ไม่ไหว ก็มีความรู้สึกขึ้นมาใหม่ก็ดึงเข้ามาใหม่เวลาฟังตั้งใจฟัง ฟังแล้วก็คิดตามตั้งใจคิด คิดตามไปด้วย นี่เวลาที่เราจะใช้คำว่าพุทโธ ผมขอใช้ศัพท์ภาวนาศัพท์เดียวว่าจะใช้อะไรก็ได้ตามกรรมฐานที่ท่านต้องการ อย่าลืมว่าวิสุทธิมรรคเวลานี้เราไม่ต้องอ่าน อ่านคู่มือมีความเข้าใจมากกว่า คู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานก็คือวิสุทธิมรรค ดัดแปลงแก้ไขสำนวนให้เข้าใจง่ายเท่านั้นทุกอย่างเหมือนกันหมด และก็ตัดทอนบางสิ่งบางอย่างที่เรียกว่าฟุ้งเกินไปเลยวิสัยที่เราจะพึงทำได้ไม่ใช่ว่าของดีนะ นี่ว่าเป็นสำนวนที่อธิบายมากเกินไปเหมาะสมัยนั้นออกเสีย แต่หากว่าจะให้ดีแล้วก็ท่านมีเสียง ท่านเอาหนังสือคู่มือปฏิบัติพระกรรมฐานไปอ่านบันทึกเสียงไว้ และต้องการจะฟังอะไรตรงไหนนั่งก็ได้นอนก็ได้ยืนก็ได้จงกรมอยู่เดินก็ได้ เปิดแล้วก็ฟัง ตัวอย่างพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระองค์มีพระราชภารกิจมาก พระองค์ก็ทรงฟังการเสียงจากการบันทึกอยู่ตลอดเวลา ทั้งนี้ก็หมายความว่าพระองค์ทรงมีความเข้าใจว่า อาจารย์ทุกองค์ ก็ต้องนำเอาพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาสอนไม่ใช่เป็นของตัวเอง อันนี้ความเข้าพระทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเข้าใจถูก ในการถือสายน้นอาจารย์สายนี้สายนั้นเลิกกันเสียที อาจารย์ทุกอาจารย์ไม่ใช่พระศาสดา ไม่ใช่จะเป็นผู้มีความสามารถสามารถจะสร้างธรรมะขึ้นมาสอนได้เองธรรมะที่มาสอนนี่เป็นของพระพุทธเจ้าโดยเฉพาะ ฉะนั้นพวกเราเราพุทธบริษัทก็เช่นเดียวกัน ต้องรับอปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติตามพระองค์ พระองค์มีพระราชภารกิจมากก็ยังสามารถทรงกระทำสมาธิจิตได้อย่างสูงส่ง ทรงมีความเข้าใจในการปฏิบัติได้เป็นอย่างดี และก็ทรงมีสมาธิดีมาก ผมขอกล่าวว่าพระองค์ทำได้ดีมาก ดีไม่แพ้ที่พระที่เราเรียกกันว่าทำได้ดี แต่ถ้าจะเอาพระเข้าไปเปรียบผมก็ถือว่าท่านทำได้ดีกว่า ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะพระมีเวลาว่างมากกว่า แต่หากว่าทำได้ดีเท่าพระองค์ผมก็ถือว่าพระเนี่ยยังสู้พระองค์ไม่ได้ นี่ที่พระองค์ทรงปฏิบัติยังไง เท่าที่รับฟังที่พระองค์ทรงตรัสให้ทราบ แต่ความจริงถึงแม้ว่าจะไม่ทรงตรัสให้ทราบ เราก็หาข่าวกันจนได้ และข่าวที่พระองค์ทรงปฏิบัติมีมาเสมอ วิธีปฏิบัติของพระองค์ก็คือหนึ่ง นั่งทรงประทับนั่งฟังเทปจิตจับอยู่ ในเสียง ไม่ยอมให้จิตเคลื่อนออกไปจากเสียงแล้วทรงใช้พระปัญญาพิจารณาตามไปด้วย ด้วยการที่สองเวลาบรรทม เปิดเทปฟังแล้วก็บังคับให้จิตให้จิตหลับไป แล้วต่อมาเวลาบรรทมเปิดเทปฟังแต่บังคับจิตไม่ให้หลับ หูจับอยู่ในเสียงจิตคิดตาม เวลาทรงเสด็จจงกรมผมถือว่าทรงจงกรมเพราะว่าทรงเสด็จพระดำเนิน เสด็จพระราชดำเนินไปตามบริเวณสถานที่พักของพระองค์ พระองค์ก็ใช้เทปบันทึกเสียงสะพาย ถ้าจะเดินหนึ่งชั่วโมงก็ทรงสดับสองหน้า ถ้าหากว่าจะเดินสองชั่วโมงก็ทรงสดับสี่หน้าเทป และก็เวลาพระองค์ทรงสมาธิก็ทรงตั้งเวลาไว้ เทปไม่เปิดให้มีเสียงเทปเคลื่อนไปเสียงดังแก๊กก็ถอนสมาธิพอดีแล้วต่อมาก็ทรงตั้งเวลาสมาธิเข้าตั้งสมาธิออกได้ตามพระราชอัธยาศัย ในปฏิปทาอย่างนี้ท่านควรจะปฏิบัติตาม ทุกอย่างที่พระองค์ทรงปฏิบัติ เมื่อยามว่างจากกิจการงานพระองค์ก็ทรงฟังเทปบันทึกเสียง ฟังเทปบันทึกเสียงนี่ไม่ใช่ว่าฟังแต่ของผมนะ อย่าคิดว่าของผมนะมันดีเลิศประเสริฐ ของผมผมก็เอามาจากพระพุทธเจ้า ของอาจารย์องค์อื่นท่านก็เอามาจากพระพุทธเจ้าเหมือนกัน ฉะนั้นพวกท่านก็เหมือนกัน เวลาจะฟังคำสอนก็ควรจะฟังคำสอนจากอาจารย์หลายๆองค์ก็ได้ผมไม่ห้าม ไอ้เรื่องห้ามนะจะเห็นว่าผมไม่ห้ามผมบอกแล้วว่าท่านจะไปที่ไหนกัน ให้บอกผมก่อนถ้าจะไปพักวัดไหนต้องบอกผมก่อน แล้วผมจะไปติดต่อกับอาจารย์องค์นั้นเพื่อให้ความสะดวกในความเป็นอยู่ อาการอย่างนี้ที่ผมแจ้งให้ทราบ ก็แสดงว่าผมไม่ห้ามการที่จะฟังคำสอนจากพระองค์ไหน เพราะว่าผมเองผมก็ไม่ใช่พระศาสดา ไม่ใช่สัพพัญญูไม่ได้รู้อะไรเสียทั้งหมด ถ้าผมรู้ทั้งหมดผมก็เป็นพระพุทธเจ้า นี่ผมไม่ได้รู้เสียทั้งหมดทุกอย่างจึงต้องการให้ท่านรับฟังจากบุคคลอื่นบ้าง เพราะว่าข้อปลีกย่อยหรือว่าสิ่งสำคัญที่เราปฏิบัติที่ได้มามันไม่เหมือนกันแต่ความจริงความรู้นั้นก็เป็นของพระพุทธเจ้า การรับมามันเป็นเรื่องของความสามารถแต่ละบุคคล เราสามารถจะบรรจุจุดไหนได้แบกอย่างชิ้นไหนได้ก็แบกมาเฉพาะชิ้น ของพระพุทธเจ้ามีจริงๆมีถึง แปดหมื่นสี่พัน ชิ้น ที่บรรดาพระสาวกทั้งหมดจะสามารถแบกมาทั้งหมด แปดหมื่นสี่พัน ชิ้นนั้นไม่ได้ ก็แบกมาตามกำลังของตัว นี่เป็นการแนะนำ นี่ที่แรกผมอยากจะแนะนำเรื่องการท่านฟังเสียงเทปก็เลยไม่ต้องแนะนำแล้ว ให้ถือปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นสำคัญ และพระองค์ก็ทรงมีพระปรีชาสามารถ ฉลาดในการคิด ฟังแล้วก็ต้องคิดด้วย อย่าสักแต่ว่าฟัง ฟังแล้วคิดไปใคร่ครวญตามไปเวลาจะนอน เปิดเครื่องบันทึกเสียงแต่อย่าเปิดเสียงดังใช้หูฟัง จะได้ไม่รำคาญชาวบ้าน เอาเครื่องฟังหูฟังไว้ใกล้ๆหู <coughs> อันนี้ผมเข้าใจ เพราะว่าของผมมีผมทดแรงลองแล้วทุกอย่างมันฟังได้ชัดเจนไม่ต้องแย่เข้าไปในหู วางไว้ใกล้ๆฟังได้แบบสบายๆถ้ามันอยากจะหลับปล่อยให้มันหลับไปกับเสียงธรรมะ เราชอบข้อไหนฟังข้อนั้น เราสนใจข้อไหนฟังข้อนั้น อะไรที่ยังไม่มีในเทปบันทึกเสียงที่มีในหนังสือเราก็มาบันทึกของเราเอง เพื่อความเหมาะสมของเราเอง นี่การกระทำตามปฏิปทาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะเป็นการระงับฟังความฟุ้งซ่านได้เป็นอย่างดี ไม่ต้องไปหาที่ไหนนะหมดกันแล้ว ไม่ต้องไปจ้องโน่นจ้องนี่จ้องนั่นจ้องอะไรก็ฟังมันเรื่อยๆไปให้หูมาอยู่กับเสียงฟัง แล้วก็เรื่องอะไรล่ะทำไมมันจะ จิตมันจะสั้นมันก็สั้นบ้างเป็นของธรรมดา แต่ถ้าว่า เวลาที่เรารับฟังรู้เรื่องมันมากกว่าอารมณ์สั้น ในกรรมฐานกองไหนเป็นที่พอใจของเราถือเป็นสรณะจับให้เป็นอารมณ์ไว้เป็นปกติ นี่เป็นเรื่องของการเริ่มต้นในการป้องกันการฟุ้งซ่าน เวลานั่งอยู่ทำตามองจุดใดจุดหนึ่ง มองพระพุทธรูป มองแสงมองสีมองยอดไม้มอง เพดานกุฏิมองหมอนมองภาชนะให้จิตมันอยู่ตรงนั้น นี่เป็นการรักษาอารมณ์ไม่ฟุ้งซ่าน ถ้าอยู่คนเดียว ว่างๆเอาก็ไม้มันนั่งเคาะ เวลาเคาะลงไปฟังเสียงเคาะถ้าจะให้ดีแล้วก็นับ อาการเคาะนั้นโดยว่าเคาะได้เท่าไหร่ ตั้งใจไว้ว่าเราจะเคาะถึงเท่าไหร่เป็นที่สุดเป็นงวดหนึ่ง แล้วก็หมดแล้วก็ตั้งต้นเคาะใหม่นับเป็นหนึ่งใหม่ หรือว่าจะนำลูกประคำมาชัก แล้วก็ใช้คำภาวนาหรือพิจารณาไปด้วยพิจารณาก็ได้ พิจารณาได้รอบหนึ่งก็ชักเม็ดหนึ่ง หรือภาวนาได้รอบหนึ่งก็ชักเม็ดหนึ่ง นี่เป็นวิธีแก้ฟุ้งซ่านให้มันซ่านอยู่ในขอบเขตของความดี นี่ปฏิปทานี้ตามที่หลวงพ่อปานสอนมาก็ดี หรือว่าปฏิปทาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติก็ดี ขอท่านทั้งหมด จงนำไปประพฤติปฏิบัติให้ครบถ้วน แต่หากว่าท่านบอกว่าแหมมันยากเกินไป เครียดเกินไปผมก็สลดใจ เพราะว่าพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงปฏิบัติมาได้ แล้วก็ปฏิปทานั้นผมก็ปฏิบัติมาได้ ทำไมจึงจะบอกว่ายากเกินไป และทำไมจึงจะบอกว่าเครียดเกินไป ถ้ายากเกินไปเครียดเกินไปก็แสดงว่าท่านไม่ได้ตั้งใจบวชเพื่อเอาความดี สักแต่ว่าบวช อาศัยพระศาสนาหากิน สภาพของท่านก็คือเปรตนั่นเอง ไม่ใช่พระไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่อสุรกายก็คือเปรต และสำหรับการแนะนำสำหรับตอนนี้มองดูคัดเศษก็พอจะหมดเวลา พอมันสิ้นเวลามายี่สิบเจ็ดนาทีก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้คอยรับฟังคัดเศษหน้าต่อไป